ของ <coughs> พระครูบรมรักษ์พระครูบริรักษ์บรมธาตุหลวงพ่อครูบาบุญศรี อภิปุณโณพร้อมด้วย นางสาวเพ็ญรวี สื่อรัตนสิริ <coughs> และคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำคุณรุ่งชัย คุณพรหมสุปรีวิริยะบัณฑิตกุล ทันตแพทย์หญิงสิริลักษณ์วณิชวรนันท์ คุณชวนชื่นนานานุกุล บริษัทโฮมโปรดักส์ <coughs> มาร์เก็ตติ้งจำกัด คุณอำนาจคุณกาญจนาสงวนศิลป์ คุณวิ วิริลินพล
วิริศพล
วิริศพลเนาะ แล้วก็คุณธัญรัตน์ พรวิจิตรพิสาร และคณะศรัทธาทั่วไปทุกท่าน <coughs> ผู้ประกอบด้วยศรัทธาอุตสาหะพร้อมเพรียงกัน นำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาถ้วนไตรมาสในอาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินทานนี้เป็นของบริสุทธิ์ดุจเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศแล้ว แลตกลงในที่ประชุมสงฆ์จะได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นของพระภิกษุรูปหนึ่งรูปใดก็หาไม่ได้มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่าให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่งเพื่อกระทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำพระอัฏฐาจารย์ผู้รู้ บรมพุทธาธิบายสังวรรณนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตตาธิคุณมีสติปัญญาสามารถ รู้ธรรมแปดประการมีบุพกรเป็นต้นด้วย ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรเพื่อกระทำซึ่งกฐินนัตถารกิจตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงจะเห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้า ผ้ากฐินทานกับทั้งผ้าอานิสังสะบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่ พระ ณัฐวุฒิ ฐานวโรเป็นผู้มีสติปัญญาสามารถ เพื่อกระทำกฐิน นัตถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุ รูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้วไซ จงให้สัทธสัญญา สาธุกาละขึ้นให้พร้อมกันเทินสา ธุ
อ่ะโอเค อ่ะหมอไปจับของ อ่ะคุณนะเข้ามาสามคนสามคนอ่ะ อ่ะจับสามสาธุ ก็บาทด้วยบาท บาทยังยังยังปัจจัยทีหลัง เดี๋ยวยังไม่ต่อยอดเลย <laughs> ใจเย็นใจเย็น อ่ะถวายปัจจัยตรงนู้น ถวายปัจจัยพระก่อน
ครับต้นชาวบ้านชาวบ้านอาจารย์ชาวบ้านไปเอาไปประเคนชาวบ้านมาช่วยกันไปช่วยกันยก ช่วยกันยกแล้วก็ขอ รับยอดด้วยปักแกนรับปักแกนแล้วเอาไป เจ้าวาดรับปักแกนแล้วเอาไปรับเลยรับเลยจะได้รวมยอดจะได้แจ้งยอด ถ่ายรูปไปด้วย ถ่ายรูปของชาวบ้านถ่ายรูปไปด้วย อ่า อันนี้ของชาวบ้านรับปักแกนแล้วยกออกไปยกออกไปแล้วก็นับนับเอาปัจจัยนับเลยนับไปรวมมันรวมยอดตรงนี้ได้เท่าไหร่
เสร็จแล้ว
ได้ได้ไม่เป็นไร
ขออนุญาตขออนุญาตเลย แปด
อ่า
ไม่ดังไม่ดังเลย
ขอโอกาสนะคะในนามของประธานกฐินวัดปิตุคีในครั้งนี้นะคะก็คือจะแจ้งยอด ว่ายอดที่จัดหามาได้ในครั้งนี้ ไม่พอค่าใช้หนี้ศาลาที่เหลือศาลาเริ่มสร้างตั้งแต่ปีที่แล้วปีที่แล้วได้กฐินมาแสนกว่าแต่ว่าค่าศาลาเนี่ยสองแสนกว่าครูบา
หลายอย่าง
เจ้าค่ะพอกลับมาถึงปุ๊บเท่ากับว่าศาลาเรายังมียอดค้างปีนี้ก็ต้องมาเป็น ประธานทอดกฐินแล้วก็มีประธานอุปถัมภ์มีกองทุนดอกบัวมีบริษัทโฮมโฮมโปรมาร์เก็ตติ้งวันนี้เรารวบรวมยอดเงินได้เรียบร้อยแล้ว เท่าไหร่นะพี่พงศ์
โน่นทางโน้น
พระเจียค่ะเจ้าค่ะพระเจียเจ้าค่ะเรา รวบรวมยอดเงินได้ ได้ อ๋อ ยอดเงินได้ห้าหมื่นห้าแต่ว่าวันนี้เรามีหนี้ที่จะต้องรอชำระแปดหมื่น แปดหมื่นก็จะขออนุญาตบอกบุญรอบสุดท้ายเผื่อใครจะต่อยอดได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวประธาน ประธาน ประธาน กับประธานอุปถัมภ์ มีแอบอ้างนะนี่จะช่วยกันตามกำลังก็จะขอปิดยอดให้ได้แปดหมื่นเพื่อถวายให้ครูบานะคะครูบาต่อยอดก่อนเลยสาธุ ยอมรับหน่อยสาธุ
ใจดี
นะคะก็ตอนนี้เราได้ห้าหมื่นเจ็ด ห้าหมื่นเจ็ดเท่าเท่าที่ได้ก็คือว่าจะพยายามเท่าที่ได้เพราะว่า หนี้ที่ ที่เราจะต้องชำระ แปดหมื่นนะคะก็จะได้เท่าไหร่ปุ๊บเดี๋ยวทางประธานก็จะรับแล้วก็ขอปิดให้ได้ตามแปดหมื่นนะคะงั้นเราก็ถวายที่แปดหมื่นเลยเจ้าค่ะ
ในขณะที่ ที่นับปัจจัยไว้ก่อนนะก็โอกาสอนุโมทนากับท่านเจ้าภาพแล้วก็ศรัทธาทุกท่าน และศรัทธาที่มาร่วมทุกคนมาเอามาหาบ้างไม่ได้มาก็ส่งใจ ส่งใจมาเพราะมาไม่ไหวเอามาแล้วก็เจ็บก็มี <laughs> เพราะมันเดินทางลำบาก ทั้งคณะศรัทธาแล้วก็เจ้าอาวาสที่อยู่ที่นี่ท่านพัฒนาที่เราเห็น สร้างโรงครัวแล้วก็ตอนนี้ทำกุฏิพระธรรมิกะ แล้วต่อไปครูบาว่าจะบูรณะพระธาตุเจดีย์เพราะฉะนั้นเราก็ใช้หนี้ไปให้หมดก่อนเรื่องนั้นไม่ต้องว่ากันละเราทำมาเรื่อยๆนะเพราะเราก็สร้างมาเยอะที่ นะจะให้เจดีย์สวยๆเป็นสง่าราศีหน่อยนะนี่ศาลาอะไรดีหมดแล้วศาลาที่เจดีย์กว่าที่อื่น <laughs> คุณถามว่าดีแล้วนี่ดีกว่าที่อื่นหมดนะโรงครัวก็หรูเลยไม่กินกาแฟด้วย อ่าอันนั้นก็นาเราเห็นว่าเออทำงานนะคณะศรัทธา พ่อหลวงครูนักเรียนอบตนะ ผู้ช่วยผู้ใหญ่แล้วนะครับช่วยกันนะทำงานช่วยวัดวาอารามดี นะ เราก็แค่มาช่วยสนับสนุน นะอันนี้ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกคนนะนักเรียนก็ตัวเล็กๆนะ เนี่ยมันจะไม่อดนมเลยมันป้อนให้ดู นะอันนั้นก็นะเป็นการสามัคคี ร่วมกันสามัคคีในการสืบทอดพุทธศาสนา นะ สิ่งใดที่มันไอ้ ขาดตกบกพร่องไปก็เอาตามเหตุปัจจัยนะเพราะเราก็อยู่กันอย่างเงี้ยอยู่กัน ในที่ลำบากถ้าเราไม่มาช่วยก็มีใครมาช่วยละ อาจจะไม่ได้ละใครสี่สิบห้าเมื่อกี้ จะเติมให้ครบ เอาโยมเติมให้ครบแปดหมื่นก็แล้วกัน แปดหมื่นที่เหลือเป็นส่วนที่เกิน เอามาแปดหมื่นนั่นแหละที่เหลือเพราะว่ามันครบยอดที่มันแปดหมื่นกว่านะมียอดเขาจดได้หมดอะใช้อะไรอะไรเหลือนะ ไม่เป็นไรที่เหลือนะ
สิบหกบาทค่ะพี่คม
อ๋อ
รวม
รวมแล้วไปเท่าไหร่รวมไปเท่าไหร่
ค่ะ รวมทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็น หกหมื่น
อ่าหกหมื่น
พอดีแล้วกันแล้วก็กองทุนหนึ่งหมื่น
หกหมื่น ก็หารดูสิสามคนเนี่ยก็หารกันนะสองหมื่นจบ
ยังยังค่ะ อ่ะที่เหลือให้ครบแปดหมื่นก็จะมีกองทุนดอกบัวกลางน้ำ
อ่า อ่าให้แล้วรถหมื่น ไม่ใช่กองทุนดอกบัวกลางน้ำ
ค่ะ เพนลวีบริษัทโฮมโปร
บริษัทเป็นระวีโฮมโปรดักแล้วก็
รัฐภูมิ
อ่า
และจบ <laughs> สาธุ สาธุก็จะได้ยอดหนี้ชำระ
อ้าวอ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวครูบาจะเกทับ
โอเค
ครูบาจะเกทับ อ่าครูบาจะเกทับ อ่าใกล้ๆเนี่ย
แปดหมื่นไม่พอนะคะเพราะมันจะพอดีไปร้านค้าจะรับเงินกฐินแล้วไปหมด ต้องไปจ่ายร้านค้าหมดเลย
อ๋อ
ต้องเหลือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครูบาต่อยอดก่อน ครูบาต่อยอดนะคะอ่ะก็เติมก็เติมก็เติมไม่ได้เป็นเปล่าๆอ่ะ
เก้าร้อย อ่าสาธุ
ขึ้นเอาขึ้นมาได้เป็นเจ็ดเป็นเจ็ด
อันนี้
อ่าจบแล้วก็ที่แปดหมื่นเก้าร้อยอ่าปิดปิดยอด
แปดหมื่นเก้าร้อยขอกราบอนุโมทนาสาธุ รับพร
สาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสมิจตุสเพปุเรตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณีโชติระโสยะถา วิวัชชันตุสัมภโรโค วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสเนจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังกาเลททันติสปัญญาวทันโยวิตมาชรากาเลนะทินังอริเยสุชุโกเตสุตาติสุวิปัสสนมนาตัสสวิปุลาโหติทากินาเยตันทานุโมทันติวยาวาจังกโรนติวานะเตนะทังกินาโอนันเตปิปุญญันสภากิโนตัสมาทันเตอัมปติวานจินโตยันตทินัง นังปุญญานิปรโลกัสมิปฏิทาโหติปานินันติ ภวตุสัพพมังคลารังขันตุสัมภเทวตาสัมภพุทธานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภธัมมานุภาเวนัสทธาโสติภวันตุเตภวันตุสัมภมังคลังรักขันตุสัมภเทวตาสัมภสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภ วันตุเต
อ่าแล้วก็